อันคุช อันคุช เปียโนเหรอ นี่มันห้องอะไรเนี่ย
ภูเขาโลนาวาลาถึงจะเล็กแต่เป็นที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงตั้งอยู่ใกล้กับเมืองมุมไบ โรงแรมระวีคิรันคือหนึ่งในหลายๆโรงแรมที่ตั้งอยู่ที่นี่ มีเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องหมายเลข 204 จึงมีการกดดันให้ผู้จัดการปิดตายห้องนี้เอาไว้ แต่ในปี 2004 ก็มีนักข่าวสองคนตัดสินใจเข้าพักในห้องนี้ พวกเขามาที่โลนาวาลาเพื่อหาข่าวเรื่องสยองขวัญโดยที่ไม่รู้มาก่อนเลยว่าปรากฏการณ์อันลึกลับที่พวกเขาจะได้เผชิญหน้าในเร็วๆนี้จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขา ให้กลายเป็นเรื่องสยองขวัญเสียเองโดยที่เขาคาดคิดไม่ได้ ลงชื่อตรงนี้นะครับ วันนี้คุณเมธาสบายดีไหมครับ ช่วยดูแลเขาทีนะเดี๋ยวผมมานะ คุณเมธาครับทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ต้องห่วงครับผมมาดูแลความเรียบร้อยให้นะครับ
ขอโทษครับ มานี่หน่อย เราขอกุญแจ ห้อง204หน่อยครับ
อะไรนะคุณอยากตายเหรอคุณพักห้องนั้นไม่ได้
ไม่ต้องห่วงแล้วนะฉันจะกลับก่อนที่นายจะรู้ตัวซะอีกนะโอเคไหม
ไม่ได้ครับคุณจะพักที่ห้องนั้นไม่ได้เด็ดขาด
ฉันไม่คิดว่านายจะฟังฉันหรอกแต่ว่า ฉันมีไอ้นี่ให้นายนะ และคิดว่านายคงไม่ทำให้เราผิดหวังนะ
ไม่ได้ครับผมเอากุญแจให้ไม่ได้
นิรชากับอันคุชคือสองนักข่าวคู่หูและเป็นเพื่อนรักกัน พวกเขาพยายามเกลี้ยกล่อมให้เบลบอยเอากุญแจของห้อง 204 มาให้พวกเขา เพื่อที่พวกเขานั้นจะแอบเข้าไปในห้องนั้นได้
ไปเถอะ เอออ่า เออเธอดูสิห้องมันดูน่ากลัวมากเลยนะ
ไขกุญแจเร็วเข้า
อ๋อได้เลย อุ๊ยอ่ะ เออ หืม เฮ้ย เออฮะ เอ้ยอ่ะ เออ
นี่เร็วๆหน่อยสิ
เฮ้ย ก็เออ เออ เฮ้ย เอออ่ะเอ้ยเอ้ยอ่ะเฮ้ย ประตูมันติดเน่ะน่าจะถูกปิดเอาไว้นานแล้วอะ
เอามาฉันลองไขสิ
เฮ้ย โอ้โห
ฮะ
อืม
ไขได้แล้ว
อืม ฉันว่าผีมันคงจะชอบเธอนะ มันก็เปิดประตูต้อนรับเธอไง เข้าไปเลยไหม อ่า เข้าไปสิ อืม เออคือ ประตูมันคงจะปิดเพราะมีลมพัดอ่ะไม่ต้องกลัวหรอก อืม เยี่ยมมาก เอออ๋อ ฉันหมายถึงห้องนะไม่ใช่เธอ อ๋อ ว้าว เตียงน่านอนจัง มีทั้งโต๊ะทีวี แล้วก็ตู้
ฉันเห็นแล้วนะ
โอเค อืม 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 <laughs> เฮ้ย อืม เฮ้ย มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ ความพยายามของเราสูญเปล่าแล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลย ห้องนี้ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจสักนิด
งั้นเหรอ นายคิดว่าพวกผีจะออกมาปาร์ตี้กันได้ยังไงเนอะฮะ
เปล่าแต่ก็คาดหวังอะไรบางอย่าง อย่างเช่นมีใยแมงมุม หรือมีเสียงเอียดอาร์น่ากลัวแบบที่เราเห็นในหนังผีหรืออะไรแบบนั้นน่ะแต่ห้องนี้มัน ธรรมดามากเกินไป มันธรรมดามากๆเลยอ่ะ
เลิกพูดเพ้อเจ้อได้แล้ว
ฮะ
ยกกล้องขึ้นมาถ่ายก็พอ
ก็ได้ อืม <laughs> ยิ้มหน่อยสิ
ไม่เอานะ
เฮ้ยจริงจังเหรอ
เปล่าแต่มันไม่ได้ผลหรอกนะไม่น่าสนใจเลย แต่ถ้าหากผีหรือว่าอะไรก็ตาม มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเราก็ต้องบังคับให้มันปรากฏตัวเลยสิ
ฮะ ยังไงเหรอ
เดี๋ยวฉันจะลองดู อันคุชทำความสะอาดตรงนี้ทีสิ
อ๋อ เฮ้ย
แล้วก็จุดเทียนไว้ด้วยนะ
โอเค แล้วเอายังไงอีกอะ อ๋อโอเค
เราจะเริ่มเลยนะ จงปรากฏตัวออกมา ใครก็ตามที่อยู่ในห้องนี้ ขอให้ออกมา
อืม
ปรากฏตัวออกมา แล้วสื่อสารกับเรา
อืมอืม <laughs> โอ้โห อืม <laughs> อืม <laughs> นี่เธอพึมพำอะไรอยู่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยออกมาออกมา ฉันบอกแล้วไงว่าที่นี่น่ะไม่มีอะไรหรอก เอาอย่างนี้มะ เรามากุเรื่องผีขึ้นสักเรื่องมันเข้าท่ากว่านะ ที่นี่ไม่มีอะไรหรอก
ห้องหมายเลข204ถูกปิดตายเอาไว้ ซึ่งเรามีเหตุผลสำหรับเรื่องนี้ อย่างแรกเลยคือ แขกหลายคน ร้องเรียนกันมามากเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆที่พวกเขาได้พบเจอ เรื่องมันเกินที่จะควบคุมได้ หรือแม้แต่พนักงานของโรงแรม ก็ไม่ยอมที่จะ เข้าไปในห้องนั้น บางอย่างที่แปลกๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องนั้นจะเกิดขึ้นตอน 2:00 ตรงทุกครั้งไป
มานี่สิ มาถ่ายรูปวันมิตรภาพกัน
ไม่เอาหรอก
มาถ่ายเถอะนะมา ยิ้มนะ
เฮ้ย
รู้สึกว่าอยู่ๆก็หนาวขึ้นไหม
อืม
เขาคงจะปรับลดอุณหภูมิของเซ็นทรัลแอร์มั้ง เฮ้ย ฮะ นี่ แต่อุณหภูมิยังเป็นเลขเดิมนะ
ไม่เคยอ่านงานวิจัยเหรอ ว่าเวลาที่มีวิญญาณอยู่รอบตัวเราเน่ะ จะรู้สึกว่าอากาศเย็นขึ้น
โธ่ ถ้าฉันขยันเรียนแบบนั้นน่ะคงไม่มาทำงานหนังสือพิมพ์ขยะนี่หรอก สมองเราควบคุมทุกอย่างนะ เราจะมองเห็นในสิ่งที่สมองของเราเน่ะอยากให้เราเห็นเท่านั้นแหละ
เปิดทีวีทำไม
ฉันทำอะไรอ่ะ ฉันไม่มีรีโมทสักหน่อยนะ เฮ้ย รีโมทอยู่ไหนอ่ะ อยู่นั่นไง นั่นไง เฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย นี่ เอา นี่ เฮ้ย คือ เฮ้ย เฮ้ยโถ่เอ้ย เฮ้ยทำไมปิดไม่ได้อะ เฮ้ยโถ่ นี่ เฮ้ย ฮะ
ไม่นะ เกิดอะไรขึ้น
ฉันก็ไม่รู้ คงมีใครแกล้งเราก็ได้ คนข้างล่างคงจะควบคุมทุกอย่างไว้อยู่
ระวังนะ
เฮ้ยอย่า บ้าจริง ฮะ เดี๋ยว
ได้ยินเสียงนั้นไหม มีคนอยู่ในห้องนี้ด้วยนะ
ควรจะเป็นคนที่ทำเรื่องบ้าพวกนี้ ฮะ
อันคุช
ตามฉันมา